เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวโหยหาบาโหยนะคะในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งจะจัดการระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยชุมชนท่องเที่ยวบาโหยนะคะเตรียมจัดงานเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและก็เกษตรค่ะอัญมณีสีเขียวแห่งเทือกเขาสันคลาคีรีมีลำธารต้นน้ำอาหารจานเด็ดและก็ผลไม้นานาชนิดเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งนายเอกสัมภาษณ์พันธมาศประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวทางธรรมชาติและเชิงเกษตรตำบลบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะเปิดเผยว่าบาโหยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงมากค่ะเพราะว่าตั้งอยู่เชิงเขาสันคลาคีรีซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียและยังมีลำธารซึ่งเป็นต้นน้ำของคลองเทพามีน้ำใสคล้ายน้ำตกแล้วก็มีสีเขียวแกมฟ้าจนได้รับการขนานนามว่าอัญมณีสีเขียวเหมาะกับการลงเล่นน้ำหรือว่าพายเรือคายักและก็ล่องแก่งอีกทั้งยังเป็นแหล่งพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะทุเรียนต้นน้ำจำปาดะสตอมังคุดลำไยคริสตัลแล้วก็พืชผักต่างๆซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการทำอาหารพื้นเมืองโดยมีข้าวหลามใบยี่เร็ดกินกับปลาดุกย่างแล้วก็ยำผักกูดซึ่งเป็นอาหารจานเด็ดนะคะทั้งยังมีผ้ามัดย้อมผลิตภัณฑ์จากกาบหมากแล้วก็น้ำผึ้งแท้เป็นของฝากสำหรับทุกคนที่ไปเยือนอีกด้วย ซึ่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางชุมชนท่องเที่ยวบาโหยโดยการสนับสนุนของอำเภอสะบ้าย้อยค่ะก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นนะคะซึ่งเป็นเทศกาลท่องเที่ยวโหยหาบาโหยค่ะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่าง 12 ถึง 17 กรกฎาคมนี้นะคะและก็เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวโดยมีกิจกรรมท่องเที่ยวหลากหลายนะคะทั้งการเล่นน้ำปิกนิกริมน้ำพายเรือเดินป่าดูนกหรือว่าเที่ยวสวนผลไม้ค่ะโดยในวันแรกของการเปิดเทศกาลก็จะมีการประกวดทุเรียนต้นน้ำแข่งขันพายเรือคายักมวยทะเลการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนิทรรศการเส้นทางท่องเที่ยวนะคะและก็วิถีบาโหยรวมทั้งการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชนและก็อาหารพื้นบ้านอีกด้วยนะคะซึ่งก็ไปกันได้งานนี้นะคะจะจัดกันนะคะ10ที่สำคัญจะจัดตั้ง 12 ถึง 17 กรกฎาคมนี้นะคะในพื้นที่ของงานท่องเที่ยวโหยหาบาโหยที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะบอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้เคยไปเห็นอีกมุมหนึ่งของอำเภอสะบ้าย้อยบอกว่าต้องไปเลยค่ะงานนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเคยเห็นของดีสะบ้าย้อยก็อย่างเช่นกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อยไปงานนี้นะคะก็จะได้ลิ้มชิมรสกาแฟโรบัสต้าของที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ